ก็สวัสดีครับวันนี้เรามาในคลิปสั้นๆนะครับคลิปสั้นๆก็วันนี้เป็น mobile นะครับผม mobile ในการผลิตหินคลุกนะฮะ ก็นี่เป็นหินผุจากคอนเวย์นะ หินผุที่ว่าเราไปโม่หินเบิร์นแล้วมันไม่ได้ใช้อะเนาะเราก็ เอามาโม่เป็นหินคลุกซะเลยนะครับผมด้วยเอา mobile นะครับก็แมคโครก็มีที่ตักใส่ไปนะครับผมตักใส่ป้อนไป ป้อนไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะหมดนะครับผม ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ พอ ตรงปลายน้ำโมเต็มปุ๊บเราก็ตักใส่รถบรรทุกแล้วก็เอาไปเทที่กองหินคลุกนะครับผม ไม่มีอะไรมากมายนะครับในจุดนี้นะครับ ผมก็มีที่ป้อนหินดันหินไปอะไรไปตามที่จะใช้วันนี้มาคลิปสั้นๆนะครับ Mobile Kingsman นะฮะ